พูดตอนไหนวะนี่
อีก
เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วครับผมเปลี่ยนเสื้อผ้าอีกแล้วนี่
ผมถึงงงเลยดิ กี่คิวเนี่ย
คิวเคิง
คิวเคิง บ้านของพี่เน่งบ่เนาะ
ต้องถามพี่หนิงเดี๋ยวของนู้นนี่ ใครสั่งวะ คิวครึ่งเอาไปไหนวะ
ชื่อลุงพง
กับงง
เออ คิวครึ่ง
ดูแต่ละคน
งง
ครับเราเดินทาง
แต่งรอกันหมดแล้วนะครับ
รอกันหมดแล้วนะ ผมสิไปข้างนอกอะก็ยังว่าอยู่เอ้า มันสิสร้างปูนไหม
เอาลองถามพี่หนิงนี่นะมี
สร้างตอนไหน
โมงนะ
โมงบ่ เดี๋ยวผม
เบอร์สั่งกันเบอร์อย่าง
มีแต่ส่งของ
มีเบอร์คนสั่งบ่
คนสั่งเหรอครับนี่ครับ
แกล้งเราหรือเปล่า
เบอร์หยัง
089 279 088 ตอนบ่ายโมง
เบอร์อะไรนะ
14 นาฬิกา
โทรไปเบอร์นั้นมันดูลุง
โทรเลยโทรเลย
12 นาทีตอนสั่ง
08
เออ
089
279
279
โอ้สายตรงเลยครับ
ใครมา
ผมสายตรงเลยเนี่ย
ใคร
ลุงพลตัวจริงต้องสายตรงครับ
มาลงนาลงหรือ
เดี๋ยวก็รู้ครับสิครับ
ลุงพ่นไหนเราวันนี้
คนบ้านม่วง
เบิ่งแต่งตัวรอแล้วเด้พากันแต่งตัวรอเด้สิไปข้างนอก
เจอแล้ว
ไปเปลี่ยน
ครับผมพี่สั่งปูนใช่ไหมครับ เอาไปลงที่ไหนครับ ครับตรง เดี๋ยวให้เขาติดต่อเบอร์นี้นะพี่นะ รถปูนจากคิงคอบบ้านะพี่สั่งมาปูนกี่คิวเนี่ยคิวครึ่งบอก คิว8เนี่ย เขาจะมาส่งให้ผมอยู่ที่ลานองค์พ่อปู่เนี่ยผมก็เลยเอาตามเบอร์เนี่ย อยู่ที่ลานองค์ปู่ครับเดี๋ยวผมให้เขาวิ่งย้อนไปนะครับ
ลานพญานาค
ลานพญานาคเนี่ยครับลานองค์ปู่นาลุงพลนี่ครับ ครับครับเดี๋ยวผมแจ้งเข้าไปนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ
ย้อนเข้าไปเข้าหมู่บ้านเลยพี่
แม่ตรงสลา
พวกข่อยขึ้นมาในทาง
มาแบบโอ้โห
เข้าครับผม
วนงานเข้าเลยพี่
เกือบเปลี่ยนผ้าไปเทพปูนแล้วจ้ะ
เมื่อเช้า
สุด
ชุดนี้แหละเมื่อเช้านี้ครับ
เมื่อเช้ากับสุดนี่แล้วเกือบจะได้เปลี่ยนสุดเทพปูนอีก
ก็ตกใจอยู่ว่าเอ้า
ปักแปรน้าเสียเลย
เราก็ว่า
จะได้เปลี่ยนสุดเทพปูนอีกแล้ว
เราก็ให้ไปให้ลุงพันธุ์ไปซื้อของที่สิริ
เออ
เขาก็มาถูกอยู่นะไม่ได้โทษคนขับนะ
ครับไม่ผมขับต้องโทรหาเบอร์ดิ
ก็บินลุงพลไง
เบอร์อ่ะ
คนละลุงพลเหรือมั้ง
แสดงว่าเลขาไอ้แผนกออกบินแผนกเอกสารส่งบินผิด
ไม่อาจจะเป็นคนคนนั้นก็อาจจะชื่อพลเหมือนกัน
เออ
เอาเหรอ
เอออาจจะเป็นลุงพลคือกัน
แต่ว่าถ้าเป็นของผมต้องเป็นสมพร
เป็นสมพรหลาโพนะที่เนี่ย
ครับ FC ครับไป
ถ้าที่นี่ต้องเป็นชื่อป้าแตน
FC ไปอู้เลยครับ FC ครับไปฝุ่นสรุปเลย FC
ถ้า
ลุงพลตัวจริงนะครับ
เออ
ครับจริงครับอ้าวไปแล้ว FC ครับไปดูเลยครับ
ไปแล้วไงง่องไปแล้ว
งงครับ
แกก็น่าเหวอสงสารแกกันนะ
เออ ไม่เคยมาแค่ลุงพลนี่ไง เออบ้านจำปาดงเขาก็มานี่แหละ เออ แต่ที่จริง
ถ้ามีกางเกงมึงไง
กางเกงอ่ะหาเจอที่ไหน บอกว่ากางเกงหายตัวละ1,500ตัวละ1,500เบิ้งครับผม
ขึ้นกันนั่ง
กระเป๋าอัน
คือรถค่อยเต็มแล้ว
อืม
หน้าลอยกระเป๋าเต็ม
ก็เลยนึกว่าเอ้ยกระเป๋าสีชมพูใบเนี้ยมันเบาๆวะแต่ว่าเขย่าดูไง
เออ
เฮ้ยกุ๊ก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 มันมีผ้าหรือเปล่า
สรุปแดงเกง
เอาลงมาเปิด
ในกระเป๋า
ได้แล้ว
หลังจากหากระเป๋าแล้วเข็มขัดหายอีก
เกมงานหายอีกโอ้ย
โอ้ย
โอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
บ้านบนบ้าน
โอ้
เออ
ดีครับนะหัวเสียวแล้ว
ครับพี่
นี่คนเล็กครับคนใหญ่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
หานะครับ
เพิ่นมาจากอุบลเพิ่นอยากเห็นลุงพล
มาจากอุบล พอดีลุงพลจะไปธุระเหรอคะ
ครับผม
ไปศาลครับ
อ๋อไปศาล
พรุ่งนี้ก็จะไปรับทนาย
ดีเลยได้มาเจอจะได้ถ่ายรูปด้วย
เอ้า
พิษแผลในยาชีมากเลยให้เฝ้าหน้าด้วยป่ะ
ยาชีมาแล้วเนี่ย
ยาชีเพิ่งมาถึง
ยาชีไปเปล่า
ครับ
ไม่รู้ค่ะ
ลงไปได้ไม่ได้เหรอ
ของกินได้
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ทำไมใน YouTube มีคนแต่อ้วนแต่ตัวจริงมีแต่คน
เออเนาะ
มีแต่คนผอมๆนะครับเนาะเอ้ยน่ารัก
คนนี่อ้าวไม่น่าเขาบอกว่าลุงพลหล่อตัวจริงน่ะ
เออ
อีหลี
เอาย้ายมาแล้ว
อีหลี
อุ๊ยรู้สึกว่า
ใครมานี่
โทรศัพท์ใหม่หรือเปล่า
พวกพี่นั่น66 61 62 หมดแล้วค่ะ เป็นข้าราชการเกษียณ
โอ้ครับผม
เอาหนึ่ง
มาจาก
เบื้องหลังเบื้องหลัง
อืม
ดีใจได้ถ่ายรูป
อันนี้เบื้องข้างนะครับ
อันนี้ด้านข้าง
โอ้ยสวยๆ ขออีกลูกหนึ่งสอ
เราถ่ายเบื้องหลังพี่ครับ
ผู้อยู่เบื้องหลัง
ผู้อยู่เบื้องหลัง
มาปองให้อีถ่าย
ปองเข้ามาเดี๋ยวให้อีทเป็นคนถ่าย
อันนี้เพิ่นเป็นอาจารย์โรงเรียนเบญจมหาราชแต่เกษียณแล้ว
อืมครับผม
เพิ่นบ่นอยู่
โรงเรียนเบญของอุบลมาประกบลุงพลตารอ
เออ
ตารอทุกคน
รอรอ
นะโก้
เมื่อกี้ตกใจมากเลยนะครับ คิดว่าจะได้เตรียมบูธแล้ว
เกือบได้เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว
ย่าฮูว่าเขาไปใช้นี่
นะพี่นะ นะพี่นะ
เอา
ปวดหัวแล้วพี่โอ
ไปสิเลย
ย่ามาอย่างนี่ก็จะไปกกอกอยู่นี่
เอา
เอา
ทำไมให้ค่อยมาจ้ะค่อยคือมาจ้ะ
ออกซ้ายครับ ออกซ้าย
จะไปภูอือลือ
ตามลุง
ไปคว้านี่ตัวเนี่ยออกไปบันม่วงนี่
ได้บ้านม่วงก็ได้แต่มันก็จะอ้อมเราออกไปแยกวังหนองแวงนะครับเลี้ยวซ้าย
ที่เรามา
ใช่
ไฟแดงครับผมสามแยกไฟแดงออกไปสามแยกไฟแดงแล้วเลี้ยวซ้ายครับผม ครับผม
ไปทางคำตะกร้าเลยครับตรงเลย
ทางนี้มันจะเป็น
แต่ทางนี้จะหลง
มันจะลง
ครับผมแต่ทางนี้จะหลง
อ้อมมันก็จะพาวนไปออก
ใน YouTube
คำตะกร้าเหมือนเดิม
ครับผม
แต่ตรงเนี้ย
ครับผมโอ้ขอบคุณครับ
เห็นไหมเห็นไหม FC ของทุกคนเลย
ขอบคุณครับผม
FC ต้องได้ฟังทุกวันก่อนนอน
เด็กนักเรียนนั้นว่า
ทุกวันทุกวัน
ตะลุงพ่นเนาะ
ไม่ได้ไม่ฟังไม่ได้ เราติดตามกันมาหลายปีเด้อ
ครับผมก็รอวันที่ 20 นี้แหละครับผม
ก็ไปเตรียมรอรับทนายครับพรุ่งนี้
ให้ผ่านพ้น
ไม่ยังมาทายข้างหลังผัดยิ้มวันนี้ผัดบกล้าชูนะ
เอาทำไม
เฮียอิดแล้วบกล้า
ทำไมทำไม
หัวเราะ
หัวเราะอีก
หน้าเหมือนป้าไทยบ้านนะ
นะ
น่าเป็นญาติกันเลยนี่
แฝดป้าไทยบ้าน
ญาติกันเลยด้วยนะเป็นญาติกันเลย
เหมือนกันเนาะเหมือนกัน
เออหมดแล้ว เอาหมดแล้ว
เราไปยืนข้างกัน
เฮ้ย โอ้โห ลุงเอาไม้ให้ผมกินนะ
เดือนหนึ่งเดือน
เราก็มาเจอตัวจริงกันแล้วนะ ในที่สุดเราก็มาเจอตัวจริงกันแล้ว ทุกคน
คุณบอกแล้วแม่
เหรอเหรอเหรอ
ป้าแม่นที่ไหน
ที่ไหนหมดไปเยอะ
หมดไปเยอะแล้วจะหมดตัวแล้ว
ถ่ายคลิปได้ครับ
โอเคครับผมนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ